ชุมชนบางคูวัด จังหวัดปทุมธานี เป็นอีกชุมชนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมา บ้านไม้ริมคลองหลังเล็กๆ ของนางไพรัตน์ สมประกอบ ก็ได้รับผลกระทบด้วยเช่นเดียวกัน
แล้วตอนน้ำมาเนี่ย มันมายังไงพอรู้อะไรบ้างไหมคะ
ก็พอลุกขึ้นมาอีกทีแฟนปลุกอีกทีก็ครึ่งบ้านแล้วอะ ทีแรกก็คิดว่าไม่พังเท่าไหร่ แต่พอมาดูแล้วหมด
บ้านอื่นๆเขาเริ่มกลับสู่สภาพเดิมแล้ว พี่เป้าทำไงคะ
พี่ก็ลงมาอยู่ข้างล่าง
ก็เริ่มมากวาดเช็ดถู
ค่ะเก็บฝาเช็ด
แล้วก็
อะไรก็หามาปะเอาลูกเลี้ยงทำงานมีไม้อัดมาก็เอามาให้
อืมแล้วสังกะสีอะคะ
สังกะสีก็ขอเขามาขอบ้านพ่อมั่งบ้านพ่อซื้อของเก่า
อืม
มูลนิธิที่อยู่อาศัย โดยการสนับสนุนงบประมาณจากธนาคารอาคารสงเคราะห์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ at New Vision ในช่วง Vision Talk กับผมขจรศักดิ์เจ้าเจริญรัตน์ครับ คุณผู้ชมครับ ปัจจัย สี่ นั้นหนึ่งในนั้นก็คือบ้านนะครับ แต่ว่าบ้านของแต่ละคนนั้นอาจจะไม่สมบูรณ์ วันนี้เรามาติดตามกันนะครับว่าบ้านถ้าหากว่าไม่สมบูรณ์นั้นจะมีใครไปเติมเต็มได้บ้าง วันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับจะมาจากมูลนิธิที่อยู่อาศัยนะครับ ท่านเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารคุณชำนาญวังตาล สวัสดีครับ
ดีครับ สวัสดีครับ
ครับขอถามคุณชำนาญเลยนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ สิบห้า ของมูลนิธิที่อยู่อาศัย
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ทำไมถึงนำมูลนิธินี้เข้ามาในประเทศไทย
เอ่อจริงๆแล้วมูลนิธิที่อยู่อาศัยประเทศไทยเนี่ยเอ่อเป็นส่วนหนึ่งของ
ครับ
เอ่อเป็น เอ็น จี โอ นานาชาติชื่อว่า Habitat for Humanity International นะครับกำกำเนิดอยู่ที่อเมริกา
ครับ
ในเมืองอเมริกานี่เนื่องจากว่าเอ่อผู้คนเขามีเอ่อผลประโยชน์จาก
อืม
Social Security Social Benefit นะครับเรื่องข้าวเรื่อง น้ำไม่ต้องห่วง เพราะฉะนั้นลำดับต่อไปที่เขาจะต้องขวนขวายก็คือที่อยู่อาศัย
ครับ ครับ
ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการที่ Habitat for Humanity International เนี่ยเขาใช้ vision ของเขาเป็นว่า คนเราทุกคนเนี่ยควรที่จะมีที่อยู่อาศัยที่พอเพียง
ครับ
นะครับ แล้วก็เมื่อ สิบห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มี กลุ่มคนนะครับเพราะมูลนิธิจริงๆก็คือกลุ่มคน
ครับ
นะครับก็สนใจในงานที่เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยก็เลย นำเอาพันธกิจอันนี้เนี่ยเข้ามาใช้ในเมืองไทยนะครับ
ครับ
โดยที่เป็นส่วนหนึ่งของ Habitat for Humanity ครับ
ครับตอนนี้สิบห้าปีแล้วสร้างบ้านไปทั้งหมดกี่หลังในประเทศไทย
ครับสิบห้าปีเนี่ยเราสร้างบ้านไปทั้งหมดประมาณ เก้าพัน หลัง นะครับ
เก้าพัน หลัง
ครับถ้าถัวเฉลี่ยว่าครอบครัวหนึ่งมีประมาณสี่คนนะครับเราก็รับใช้คนไปแล้ว
ครับ
สามหมื่น สามหมื่นหกพัน คนเกือบจะ สี่หมื่น คน
ครับ
นะครับ
พื้นที่ในประเทศไทย ภาคใดหรือว่าจังหวัดใดได้รับการอุปถัมภ์มากที่สุดครับ
ครับก็จริงๆแล้วมูลนิธิเนี่ยก็มีศูนย์ทรัพยากรภาคนะครับอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับภาคเหนือนะครับแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ที่จังหวัดอุดร
ครับ
นะครับภาคใต้อยู่ที่จังหวัดระนองนะครับแล้วก็ภาคกลางเนี่ยเดิมทีเดียวเนี่ยเรามีศูนย์ทรัพยากรอยู่ที่ปทุมธานี
ครับ
นะครับแต่ปัจจุบันเนื่องจากการขยายตัวทางอุตสาหกรรมที่ในจังหวัดระยอง
ครับ
นะครับเราก็เดิมทีเดียวเนี่ยเรามีเป็นศูนย์ย่อยอยู่แต่เรากำลังจะยกระดับศูนย์ระนองระยองขึ้นไปเป็นศูนย์ใหญ่อันหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็จริงๆแล้วเรามีการ ทำงานอยู่ที่สามสิบสี่จังหวัดนะครับ
ครับ
เริ่มตั้งแต่จังหวัดหาดใหญ่ขึ้นไปจนกระทั่งถึงจังหวัดเชียงใหม่เชียงราย
ครับ
นะครับก็ครอบคลุมส่วนใหญ่เกือบทุกประเทศนะครับที่จังหวัดใหญ่ๆที่สำคัญ
หลักเกณฑ์ในการที่จะพิจารณาว่าเออเนี่ย คุณบ้านหลังนี้หรือว่าครอบครัวนี้เหมาะสมที่จะได้บ้าน
ครับ
มีอะไรบ้างครับ
คือก็จะมีหลักเกณฑ์ใหญ่ๆอยู่สี่ห้าหลักเกณฑ์นะครับเราก็จะมีหลักเกณฑ์เรื่องรายได้เพราะว่าตั้งแต่ตั้งแต่แรกมาเลยเนี่ยพันธกิจของมูลนิธิเราเนี่ยเราบอกว่าเราอยากจะช่วยคนที่ได้ช่วยตัวเองมาลำดับหนึ่งอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับพอที่จะมีการออมอยู่บ้างนะครับหรือว่าพอมีที่ ไม่ว่าจะเป็นที่ของตัวเองที่ของพ่อแม่ หรือว่าเป็นที่ที่มีคนอนุญาตให้อยู่ได้นะครับ
ครับ
ก็จะต้องมีรายได้อยู่ระดับหนึ่ง นะครับเรา เพราะการที่เราต้องต้องสนใจเรื่องรายได้เพราะว่า ในโครงการปกติซึ่งประเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อไปว่าโครงการปกติคืออะไร
ครับ
นะครับเราหวังว่าจะได้รับการบริจาคคืนจากคนที่ได้รับบ้านจากเราเพราะเราเราใช้เงินนั้นเนี่ยไปสร้างบ้านหลังต่อไปหลังต่อไป
ครับ
คือถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นบ้านมันจะเป็นบ้านฟรีปกติของฟรีจะไม่มีคุณค่าอะไรอยู่แล้วนะครับ
อ๋อ
ในการทำอย่างนั้นเนี่ยมันจะเป็นบ้านที่มีคุณค่าเจ้าของบ้านก็เกิดความภูมิใจ
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งเราก็จะมีเงินทุนหมุนเวียนไปสร้างบ้านหลังต่อไปได้ง่ายขึ้น
คือหมายถึงว่าคุณได้บ้านไป
ครับ
แต่ว่าคุณอาจจะต้องมีการคืนบ้าน
คืนคืนเงินฮะครับ
วิธีการคืนต้องคืนเต็มจำนวนที่สร้างไหมครับ
ก็เป็นการเต็มคืนเต็มค่าต้นทุนในการก่อสร้าง
ค่าต้นทุนครับ
นะครับก็จะใช้เวลาประมาณ เจ็ดปีถึงสิบปีแล้วแต่ท้องถิ่นนะครับเพราะว่าเราต้องดูด้วยว่าเขามีรายได้ขนาดไหน
ครับ
นะครับ คืนก็ตั้งแต่แปดร้อยจนกระทั่งถึง หนึ่งพันสองร้อย ซึ่งไม่ได้เยอะแยะมากมายคือไม่ได้สร้างภาระอะไรมากมาย
ต่อ ต่อต่ออะไรครับต่อเดือนนะครับ
ต่อเดือน ต่อเดือน
โอเคเรามาดูกันนะครับเมื่อสักครู่นี้คุณชำนาญค้างไว้
โทษโทษนิดหนึ่งนอกเหนือจาก เกณฑ์เรื่องรายได้นะครับเนื่องจากว่าเราเนี่ยเราสนใจคนที่
ครับ
ด้อยโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นคนชราหรือคนที่มีบุตร บุตรโดยเฉพาะยิ่งบุตรสาวอยู่ในวัยเสี่ยง
ครับ
นะครับคือเรามองว่าการที่มีลูกอายุ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า มาอยู่ในห้องเดียวกันหลายๆคนเนี่ย
ครับ
มันเป็นการเสี่ยงเพราะฉะนั้นถ้ามีคนกลุ่มนี้เนี่ยก็จะได้รับการพิจารณาก่อน
อ๋อไม่ใช่จะไม่ใช่เฉพาะว่าคุณมีรายได้น้อยเท่านั้นถ้าเกิดคุณมีคนกลุ่มเสี่ยงอยู่ในบ้านด้วย
ครับ ครับครับ
ก็จะเป็นปัจจัยในการพิจารณา
ครับคนป่วยคนป่วยนะครับคนพิการ
ครับ
นะครับครอบครัวที่มีคนป่วยคนพิการก็จะได้รับการพิจารณาก่อน
หมดแล้วยังเงื่อนไข
หมดแล้วครับส่วนใหญ่ครับ
หมดแล้ว อ่ะทีนี้เรามาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับ บ้านที่จะให้ดูต่อไปนี้เนี่ยก็จะเป็นบ้านเขาเรียกว่าเป็นบ้านปกติที่สร้างให้นะครับ ก็จะอยู่ใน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 พื้นฐานปกติที่จะได้กัน
ครับ
นะครับ เรียกว่าเป็น เรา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 เรียกว่าเป็นบ้านปกติแล้วกันนะครับ บ้านปกติเลยราคาเท่าไหร่ครับ
บ้านปกติเนี่ยเราจะรับบริจาคอยู่ที่หลังหนึ่งตั้งแต่ สองแสน บาทถึง สองแสนสามหมื่น บาท
สองแสน บาทถึง สองแสนสามหมื่น บาท
ครับ
หน้าตาบ้านจะเป็นอย่างไรนะครับ ขอขอให้ทีมงานนำภาพแบบปกติให้ดูหน่อยนะครับ ก็อันนี้จะเป็นแรงงานก็หมายความว่าอาสาสมัครแต่ดูหน้าตาฝรั่งฝรั่งนะ
ครับ หากคือปกติแล้ว ทุกๆอาทิตย์ก็จะว่าได้เราก็จะมี ทีมอาสาสมัครจากต่างประเทศจากอเมริกาจากแคนาดาจากญี่ปุ่นจากเกาหลีนะครับหลักๆจากนิวซีแลนด์ออสเตรเลียแคนาดานะครับเขาจะเอาเงินเข้ามาแล้วก็มาช่วยสร้างบ้าน
ครับ อ้าวไม่ใช่ส่งเงินอย่างเดียวนะมาเอาตัวมาด้วย
เอาตัวมาด้วยครับมาสร้างบ้านแล้วก็การมานี่ก็จะไม่ใช่มาสร้างภาพนะครับคือเขามาเขาทำตั้งแต่ต้นจนจบคือจะใช้เวลาห้าวันถึงเจ็ดวัน
บ้านหลังหนึ่งอะเหรอครับ
ครับครับก็เพราะว่าจะเป็นบ้านที่เรียบง่ายเป็นบ้านที่เป็นซีเมนต์บล็อกเป็นส่วนใหญ่นะครับ
ครับ ครับ อ๋อนี่ตัดริบบิ้นตัดริบบิ้นได้สร้างบ้านแล้ว
บ้านหนึ่ง ครับอันนี้ก็จะเป็นพิธีมอบบ้านใช่ครับครับ
อันนี้เกือบเสร็จแล้ว อ๋อ นี่คือบ้านปกติ
ครับ
นะครับ
ครับ
เออใช้เวลาสามวันห้าวันเจ็ดวันเนี่ย
เจ็ดวันห้าวันถึงเจ็ดวันนะครับสำหรับอาสาสมัครนะครับเพราะว่า
ครับ ตอนหนึ่งตอนหนึ่งหลัง
ตอนหนึ่งหลังเพราะว่าหลังเราจะเตรียมตัวให้เขาก่อนคือเราจะลงทำฐานรากเท่าที่จำเป็นถ้ามีการตีเข็มก็จะตีเข็ม
ครับ
แล้วเราก็จะทำหลังคาเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาทำงานนี่บางทีฝนตก
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีหลังคา
ครับ
เอาไว้สำหรับให้อาสาสมัครทำงานเพื่อที่จะอยู่ในสภาพที่ดีพอสมควร
ครับ
นะครับ
อันนี้เมื่อเมื่อสักครู่นี้เป็นบ้านปกตินะ เกือบเสร็จแล้ว ทีนี้เรามาดูบ้านอีกแบบหนึ่งนะครับ เอ่อ บ้านแบบผู้ประสบภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งภัยธรรมชาติ ยิ่งปี ห้าสี่ น้ำท่วมเลยเนี่ย มันมันก็ต้องจะต้องมีบ้านแบบผิดปกติ แต่ว่าโครงการบ้านช่วยเหลือผู้ประสบภัยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ครับ
นะครับ ซึ่งราคาจะแตกต่างกันด้วยไหมครับ
ถ้าเป็นบ้านผู้ประสบภัยเนื่องจากว่าโครงสร้างคือมันจะดูเป็นเหมือนเหมือนโดยหลักการนี่จะเป็นบ้านเรียบง่ายคือ
ครับ
มีโครงสร้างเป็นเหล็ก
อืม
นะครับแล้วก็ฝาพื้นก็จะเป็นวัสดุสังเคราะห์ที่เราเรียกวีว่าบอร์ด
ครับ
นะครับสาเหตุที่เราทำอย่างนั้นเนี่ยเพื่อต้องการความเร็วและต้องการความทนทาน
ครับ
คือต่อให้ถูกน้ำท่วมก็จะไม่เป็นไรนะครับราคาที่เราจะขอรับอยู่บริจาคก็จะอยู่ประมาณ สองแสน บาท
อ้าวทำไมมันถูกกว่า
ถูกกว่าเพราะว่าเรามองว่า คือคนที่เดือดร้อนด้วย
ครับ
ด้วยด้วยด้วยภัยธรรมชาตินี่มันมีจำนวนเยอะ
ต้องเร็ว
บางครั้งเราต้องระดมทุนแบบรีบด่วน
ครับ อ๋อ
นะครับ ถ้าจะระดมทุนแบบรีบด่วนเราก็บางครั้งก็จะต้องดูเรื่องราคานิดหนึ่งเรื่องเรื่องการบริจาคนิดหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับ
ทีมงานมีภาพแบบมันเหมือนกับว่าเป็นบ้านคุณผู้ชมนึกภาพนะบ้านบ้านปกติแล้วบ้านในโครงการปกติก็ สองแสน กว่าบาทเนี่ยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบรีบด่วนเนี่ยก็เหมือนหน้าตามคล้ายๆกันแต่มันเป็นลักษณะแบบหนีน้ำดีดน้ำดีดตัวขึ้น
อ่าใช่ครับครับครับ
นะครับ
ครับ
ก็จะ
ก็ อย่างที่เมื่อกี้นี้ พูดให้ฟังนะครับบอกว่าเป็นมันก็จะเป็นบ้านหนีน้ำนะครับยกถุนยกใต้ถุนสูงคือการที่มีบ้านใต้ถุนสูงเนี่ยมันจะมี
ครับ ครับ
มีประโยชน์หลายอย่างนะครับนอกจากหนีน้ำแล้วเนี่ย หลังจากที่เราสร้างบ้านให้สักพักหนึ่งพอเขาสามารถที่จะตั้งตัวตั้งหลักได้แล้วเนี่ยเขาก็จะเริ่ม
อืม ครับ
ปรับปรุงข้างล่างให้เป็นที่อยู่อีกเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นบ้านสองชั้นไปแทนที่จะเป็นบ้านใต้ถุนสูง
อืม ครับ อ่ะทีมงานครับมีภาพอะไรส่งมาให้หมดเลยครับ อันนี้เป็นภาพของอาสาสมัครนะมีต้องมีเต็นท์ให้กันแดดกันฝนน
ครับ
ิดนึงแต่จริงๆแล้วเนี่ยเหนื่อยนะมันอาสาสมัครแต่ละคนเนี่ยแทนที่จะมาแบบสบายๆนะคุณหญิงคุณนายไม่มีทางเลยนะ
ครับ
มาแบกหินแบกปูนกันทั้งนั้นเลย
ครับ
นะครับผมจำได้ว่า สิบกว่าปีแล้วเคยไป
อันนี้อันนี้จะเป็นอาสาสมัคร
เคยไปช่วยสักโครงการหนึ่ง
เป็นอาสาสมัครที่อยู่ในโครงการ Youth Build คือวัตถุประสงค์ของมูลนิธิอย่างหนึ่งก็คือเราพยายามที่จะส่งเสริม
ครับ
จิตอาสา
ครับ
ในหมู่เยาวชน นะครับจริงๆแล้วเยาวชนไม่น่าเชื่อนะครับเยาวชนอันนี้จะเป็นเยาวชนเป็นนักเรียนจากโรงเรียนนานาชาติหลายๆแห่ง
โอ้ ครับ
คือในโรงเรียนนานาชาตินี่เขามีความตื่นตัวเรื่องนี้มากนะครับคือทุกๆปีเนี่ยทุกๆเกือบๆจะทุกแห่งเขาจะมีการ รวบรวมเงินมาแล้วก็มาสร้างบ้านแห่งละสามแห่งสามหลังบ้างสี่หลังบ้าง
ครับ
นะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นวันที่ เอ่อเป็นวันที่เราจัดเป็นเป็นงานชื่อว่า Youth Build คือเราระดม เอ่อ เด็กๆนะครับเยาวชนจากที่ต่างๆมาสร้างอันนี้จะเป็นเอ่อเป็นเอ่อเป็นเป็นอาคารอเนกประสงค์ที่อำเภอบางบานจังหวัดอยุธยา
ครับ ครับผม
นะครับอำเภอบางบานเป็นอำเภอซึ่งเป็นแก้มลิง
อือฮึ
นะครับได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมทุกๆปี นะครับคือใครๆท่วมไม่ท่วมไม่รู้มาพักอยู่ที่บางบานบางบานท่วมก่อน
ครับ อืม
เราก็เข้าไปช่วยคนที่อำเภอบางบานมาอยู่พักใหญ่ๆแล้วเราก็มองว่า
ครับ
ถ้าเราจะรอให้น้ำท่วมแล้วค่อยไปช่วยเนี่ยมันคงจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ
นะครับทางที่ดีที่สุดก็คือเราไปทำศูนย์อพยพให้เขา
อืม
นะครับ
ครับ
เวลาที่ไม่มีน้ำเนี่ยตรงศูนย์อพยพก็จะกลายเป็นอาคารอเนกประสงค์ของอบตบางบาน
ครับ
นะครับเขาก็ใช้อาคารนี้เนี่ย เป็น สำหรับการศึกษาสำหรับการประชุมหลายๆอย่าง นะครับครับ
ครับ เวลาที่เราไป คือหมายถึงว่าก่อนที่เราจะพิจารณาว่าใครจะได้ใครจะไม่ได้อย่างไรเนี่ยมันมีการ ต้องเรียกสัมภาษณ์อย่างไรหรือเปล่าครับ
เราจะมีปกติแล้ววิธีการทำงานของมูลนิธินะครับเราจะมีเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนนะครับเราจะเข้าไปที่อบตอบอบตนะครับหรือว่าผู้ใหญ่บ้านหรือว่ากำนันนะครับคนที่เป็นคนที่รู้เรื่องของพื้นที่พื้นที่นั้นดี
ครับ อืม
นะครับ
ครับ
ข้อเราจำเป็นที่จะต้องทำอย่างนั้นเพราะว่าเราจะต้องได้รับความร่วมมือจากองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นพอสมควร
ครับ
นะครับเราจะได้ข้อมูลเบื้องต้นมาเสร็จแล้วเราจะมีเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนออกไป ประชาสัมพันธ์โครงการของมูลนิธิ ว่าเออมูลนิธิมีโครงการที่จะปลูกบ้าน
ครับ
ให้กับผู้ที่ไม่สามารถที่จะไปกู้เงินจากแบงค์ได้นะครับ
อืม
ก็จะมีคนเข้ามาสมัครนะครับเขาก็จะยื่นใบสมัครยื่นเจตนารมณ์เบื้องต้นไว้เสร็จแล้วเราก็จะต้องออกไปสัมภาษณ์
ครับ
นะครับไปค้นหาความจริงเพราะว่าคนที่ยากจนก็มีคนที่อยากจนก็มี
อืม
นะครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับคนที่ยากจนจริงๆกับคนที่อยากจน
ครับ ครับคือมีแล้วแต่ทำเป็นตัวเป็นคนจนเพราะว่า
จะจะจะได้บ้านหลังใหม่ไง
อ่าใช่แล้วก็เพราะบ้านนี้เนี่ยยังไงก็ถูกกว่าบ้านที่หาซื้อได้เองแน่ๆ
ครับ
นะครับโดยเฉพาะยิ่งบ้านที่สำหรับผู้ประสบภัยอย่างที่น่า
อันนี้อันนี้เป็นยังไงครับอันนี้เป็นบ้านผู้ประสบภัย
อันนี้ ครับก็จะเห็นว่ามันเป็นบ้านที่ใต้ถุนสูงโครงสร้างเป็นเหล็กนะครับ
โอ้ อันนี้มาตรฐานเลยหรือเปล่าฮะไซส์ไซส์มาตรฐาน
อันนี้เป็นบ้านฮะครับ
ใหญ่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวก่อนไซส์ไซส์นี้เท่าไหร่กว้างคูณยาวคูณสูงเท่าไหร่เอ่ย
ก็คือฮะ ก็จะเป็นบ้านขนาดสามสิบหกตารางเมตรเพราะเรามองว่าครอบครัว
ครับ
ทั่วๆไปของเราเนี่ยก็มีสี่คนห้าคน
ครับ
ถ้าเล็กกว่านี้ก็คงจะอยู่ไม่ไหว
สามสิบหกตารางเมตร
ครับก็คืออยู่ได้อย่างสบาย
แล้วแถมแถมดีดตัวขึ้นไปอีกเป็นสองชั้นนะอันนี้บ้านสำหรับผู้ประสบภัย
ๆครับก็ ครับ
ครับ
ครับก็ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ในแง่ของ มูลค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยนะว่าถูกมากเพราะฉะนั้นถึงมีผู้ที่อยากจน
ครับ อยากจน
ค่ะครับ
อยากจน
คือตอนที่เราเข้าไปหาเขาเขาจะพาไปดูบ้านเล็กๆซึ่งผุพังแต่จริงๆแล้วเขามีบ้านหลังใหญ่ๆอยู่ข้างๆเขา
เออนะ อย่างนี้จะไม่ให้ถ้าเรารู้เพราะฉะนั้นแสดงว่าเราก็ต้องทำงานกับชุมชนทำงานกับทางด้านของผู้ใหญ่บ้านอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นคนที่รู้ความจริงที่สุด
ครับใช่ ครับ ครับ ครับครับ
นะครับ
ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับ อยากทำความดีแล้วแต่ยังไม่บอกว่าถ้าอยากทำความดีกับมูลนิธิที่อยู่อาศัยนี้จะทำอย่างไรรอสักครู่กันดีไหมครับเดี๋ยวกลับมามีบ้านตัวอย่างอีกและแถมมีโครงการอื่นๆอื่นๆอีกมาให้คุณผู้ชมได้น้ำลายไหลว่าถ้าอยากบริจาคหรือว่าอยากทำความดีกับมูลนิธินี้จะทำอย่างไรพักกันสักครู่เดียวครับ